อ่าสวัสดีครับผม Fz First แล้ววันนี้ผมมาทำอะไร ผมมาเล่นมินิเกมครับ มันดูกระตุกหน่วงๆเนาะ เลยก็เข้าไปเลย โอ พี Duel อ่ะ ซะหน่อยซะหน่อย คลิปนี้จะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือว่าไงดี อย่าเลยผมนุบผมนุบ คิวเกม จีจีครับผม บอกคลิปบอกคลิป ไฟทำอะไรตูไม่ได้หรอกเว้ย จี จี ฮ่า yeah วันนี้มาเล่นเพื่อโอ้โหเก่ง คนนี้น่าจะเก่ง คนนี้น่าจะเก่งเขาแม่นมาก สายธนูแน่ๆนอกจากจะเก่งแล้วก็เก่งเรื่องดาบด้วย โอ้เขาเขาชอบเล่นตามเราเนี่ยผมงงอ่ะ skill เหมือนของผมแป๊บเลย skill การต่อสู้เหมือนผมเป๊บเลย เจเจ เออ อะไรอะ M A A A แปลแปลไทยไม่ออกนะ เดี๋ยวค่อยไปหา search Google โอเค คนเดิมเหรอ คนเดิมปะ คนเดิมเหรอ โอ้ย จุดไฟโดนเอง โดนตัวเองอีก โดนตัวเอง โอ้โห โดนตัวเอง หนักแล้วหนักแล้วหนักแล้ว โอ้โห Holy shit Holy shit speed หมด ตาม เออ คำพูดเดิมทั้งงานเลย ย่ำไปเลยว่า น่าจะแมนนะ จีจีแมนเหรอ จีจีชาย ประมาณนั้น จุดเทพ ไปเลย โอ้ โอ้ มึงเป็นใครนะ แฮกเกอร์เหรอ โอ้ อะไรอ่ะ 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 คนที่เติม เอ็ม วี พี ก็เป็นแฮกเกอร์ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องแปลกใจ เติมไว้แบบหลอกๆลวงคนอะไรแบบนั้น ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ พี พี อี พี สามเหรอ เอางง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 ง ไปยไปยอยู่ไม่ทัน จีจี พิมพ์เดี๋ยวไม่พิมพ์เป็นแฮกเกอร์นะ เวลาใครเข้าจีจีมาต้องจีจีกลับไม่งั้นเป็นแฮกเกอร์นะครับผม อือหืออือหือเก่งมากเลยคนนี้ อ่า เก่งจริงไหม Good night. มา เราต้องเล่นของบ้างไม่ใช่เล่นอย่างเดียว คน คนนี้ผมไม่เคยชนะเลย โอ้ จีจีเดียว คนเดิม คนเดิม คนเดิมคือเพิ่มเติมคือเฟี้ยวฟ้าวมากกว่าเดิม หนึ่ง วี เอส หนึ่ง ถ้าเกิดผมเล่นเก่งขึ้นก็ประมาณเนี้ย มากินอะไรใกล้กัน แป๊บนะ ตีไม่เข้า แป๊บนะ what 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 เออ ตีเข้าแล้วที กินอะไรใกล้กันล่ะ มันไม่ติดเลทอะ วิเตอร์เลย อ่ะต่อต่อต่อ อ๋อกำเดินไม่ดูเลยผมเนี่ย สปีดหมด เป็นกล้ามเป็นกล้าม เอาตีไม่เข้าต้องต้องอยู่รอดอยู่รอดดิแล้วตีไม่เข้า กลับกันกลับกัน จีเจ อะไร <laughs> จีจีเฟิร์สอ่ะ จีเจ ว่าสปีดหมดก็คือเวรกรรมผมมันเนี่ย สปีดหมดแล้วเสียเปรียบมากเลยผมเนี่ย อย่าตามไปครับผม ตอนนี้ต้องกินกัน โอ้ย speed หมด โอ้ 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 โอเค speed หมดแล้วก็ยังอยู่ได้ แต่แค่จะช้าลง เราไม่แพ้กันนะไอ้หนู เพลงก็อาจจะดับไปแล้วนะครับผม นักขนาดนี้ เฮ้ย อืม สปีด มาหมดเลยตอนสู้เนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบใช้สปีดนะครับผม เอาเรา ไป ไอ้นี่กะให้สปีดหมดเลยไงเนี่ย กูก็คนเหมือนกันนะ ใครสั่งใครสอน ใครสั่งใครสอนให้หนีหน่อย ไปไปไป ตอนนี้ผมจบคลิปเลยนะ ไอ้สายธนูเหรอ สายธนูเหรอนาย โอ้ พอเวลาเนี้ยมาเอา มาได้โบต่อให้มีไฟอย่างน้อยก็ทำให้มึงสู้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ Goodbye.